ต้องผัดดนเด้อพี่น้อง ถ้าผัดดนนะผักหวานมันจะหยาบเด้อถ้าว่าเราผัดนะ ถ้าว่าแกงนะบ่บ่หยาบ ถ้าผัดนี่มันจะหยาบ ถ้าผัดดนสบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวเนาะมื้อนี้สาวเพียวสิพามาผัดผักหวานใส่ไข่เด้อพี่น้องนางยับเข้ามาให้เพิ่นเบิ่งผักหวาน อันผักหวานนี่เป็นผักหวานปลูกเด้อพี่น้องไม่เชื่อเพิ่นปลูกอยู่หลังเฮือนเพิ่นเด็ดมาให้นี่แหละผักหวานปลูกเพิ่นก็หน้าตาคือผักหวานโคกเลยเนาะนี่ถ้าเพียวว่าสิผัดใส่ไข่เนาะแล้วก็สิเฮ็ดอันปิ้งปลาส้มปลาขาวเนาะใครจะกินดิบก็ได้หรือว่าสิปิ้งก็ได้เนาะอืมอาหารเฮามื้อนี้ <coughs> เดี๋ยวสาวเพียวสิปิ้งปลาส้มก่อนเนาะผักหวานค่อยเฮ็ดทีหลังพี่น้องส้มปลาขาวน้อยเนาะบางคนที่เพิ่นถามที่สาวเพียวปิ้งอ่ะปลาส้มปลาตะเพียนหั้นนะพี่น้องเพิ่นว่าบ่มีก้างบ่อันแสดงว่าอันคนที่ถามเพิ่นบ่เคยกินส้มปลาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพิ่นจะอาจจะบ่รู้เนาะเพราะว่าส้มปลานี่พี่น้องก้างเพิ่นจะอ่อนเด้อก้างเพิ่นจะนิ่มแบบว่าเพิ่นมักจนก้างนิ่มถ้าว่าปลาขาวนี่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดน่ะเราต้องเอาหยังก็มีดทุบๆๆๆให้อันก้างเพิ่นน่ะหยังก็แลกให้ก้างเพิ่นนิ่มไปเลยเวลาเรากินเราก็กินได้เบิดเลยนะกินได้ทั้งตัวกินได้ทั้งก้างเลยประมาณนั้นแหละก้างเพิ่นจะบ่แข็งเด้อถ้าปลาส้มเพราะว่าบางคนเพิ่นก็อาจจะบ่เคยกินอาจจะบ่รู้จักเนาะเพิ่นว่าเป็นตาก้างหลายแท้มันมีอยู่ก้างแต่มันก็นิ่มมันบ่ได้เป็นหยังพี่น้องมีวิธีกินของมันอยู่ <laughs> บ่ต้องห่วงอะนะอ่ะสาวเพียวก็สิห่อเลยเนาะโอ้ยไม่ตองก็ได้ตองอ่อนอืมไปหนีบเลยปิ้งบ่โดนปลาส้มเพิ่นปรุสุกง่ายใครมักกินดิบก็กินดิบแต่สาวเพียวบ่บ่ค่อยถนัดกินดิบนะก็เลยว่าสิปิ้ง ไปพี่น้อง ขางไฟเลย อ้าวลงไปเลย ไปทำบัดนี้ ไปเด็ดผักหวานเฮา ผักหวานก็อ่อนๆบ่ได้ซ้อมหยังหลายดอกพี่น้อง แค่เอามอง การแก่มองใดมองหนึ่งออกแล้วก็พอ ให้พี่น้องสาวเพียวสิตำกระเทียมกับมะเขือไว้ผัดผักหวานเฮาเด้อ ใส่น้ำตาลสิปรุงใส่ตาก แนวกินนี่เปลี่ยนไปบ่ซ้ำแต่ละมื้อ <laughs> คือโพดแท้เนาะปานภัตตาคารเอาโลด แนวกินนี่โอ้ สองร้อยปลายเมนู <laughs> สิโพดคักเนาะ เปลี่ยนอยู่ตลอดโพดโพ นี่พี่น้องสาวเพียวสิตอกไข่ไว้ ใส่จักสามหน่วย เมนูเด็กน้อยเด้นี่ มีประโยชน์เท่าได้ผักหวานไข่ เด็กน้อยมัก ถังขยะค่อยไปใส่ระบาด ไว้นี่ก่อน อ่ะพี่น้อง ได้มานี่แล้วก็ ถ้าอันปิ้งปลาส้มเฮาสุกบ่นึงเดี๋ยวเฮาจังลงมือผัด นี่วัตถุดิบเฮา พี่น้อง ปลาส้มเฮาสุกเนาะมาผัดผักหวานต่อได้ไหม เอื้อย อิหยังล่ะ ส่วนให้กันตกใจให้ขี้ตกใจง่าย <laughs> อย่างนั้นก็ตื่นเลยจ้ะพี่เดียว <laughs> คนขวัญอ่อนวะ อ้าว ลงไปเลย ก็จะเอาไข่ลงไปเลยเด้อพี่น้อง เพียวก็จะผัดไข่เพื่อสุกก่อนเป็นแบบนี้น่ะเราค่อยใส่ผักหวานทีหลัง ลงไป เฮ้ย เมนูเพื่อสุขภาพ <laughs> ผัดเลยบัดนี้ สุกง่ายทั้งคู่ เดี๋ยวมาปรุงนะมัน พี่น้องใส่น้ำมันหอย รสดีเด้อบ่แม่นรสห้าง น้ำตาลใส่น้อยหนึ่งเนาะเพราะเพราะผักหวานเพิ่นหวานอยู่แล้ว อ่า ผักหวานค่อยเออผักหวานค่อยไปน้ำตาลค่อยก็เบิดละ คือบ่มีน้ำล่ะพี่น้องเอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งก่อน อ้าวพอ ปรุงเท่านี้แหละง่ายๆหวานเพิ่นมีรสชาติหวานอยู่แล้ว ต้องผัดดุนเด้อพี่น้องถ้าผัดดุนนะผักหวานมันจะหยาบเลยถ้าว่าเราผัดนะ ถ้าว่าแกงนะ บ่บ่หยาบ ถ้าผัดนี่มันจะหยาบถ้าผัดดุน อ่านี่ก็ได้ พี่น้องแล้วเบิดทุกอย่างละ อ่ะอันนี้ปลาส้มเฮา โอ้วะ เบิ่งเลยพี่น้อง เนาะ ปลาขาวน้อยเนาะ กลางเปื่อยเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดส้มมันก็ต้องเอามาทุบก่อน ให้กลางเพิ่นมุ่นน่ะนะ กินง่ายไง มาพี่น้อง แล้วเหี่ยมห้อยเลยเนาะกินเฮากะ ปิ้งปลาส้มกับผัดหวานใส่ไข่เนาะพี่น้องมาเด้อจ้ะมากินน้ำกันขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะพี่น้องเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะใครเข้ามาใหม่ก็ฝากส่งน้อยๆบานๆเด้อจ้ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าโดยสบายดี